อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันค่ะกับชาวไทยที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียก็ต้องติดตามกันอยู่เรื่อยๆนะช่วงนี้เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ของช่วงการประกอบทำพิธีฮัจญ์แบบเต็มแล้วนะคะซึ่งจุฬาราชมนตรีก็ได้มีการไปเยี่ยมเยียนฮุจญาตในยานอุตัยบียะค่ะซึ่งเข้าไปมอบกำลังใจและก็พร้อมให้ข้อแนะนำเพื่อการประกอบพิธีฮัจญ์ที่สมบูรณ์ให้กับฮุจญาตไทยค่ะ
พิธีฮัจญ์ ค่ะ อืม
จุฬาราชมนตรีพร้อมกับคณะนะคะได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนฮุจญาตเป็นผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เทพำนักอยู่ณโรงแรมดารุนอามานยานอุตัยบียะประเทศซาอุดิอาระเบียโดยเป็นฮุจญาตจากหน่วยงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสบต.จากธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.และก็บริษัทอินตันในการเยี่ยมเยียนในหนนี้นะคะท่านจุฬาราชมนตรีก็ได้ใช้โอกาสในการตรวจเยี่ยมที่พักแล้วก็สภาพแวดล้อมโดยรอบเพื่อให้มั่นใจได้ว่าฮุจญาตไทยเนี่ยจะได้รับความสะดวกปลอดภัยและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีระหว่างการพำนักในการช่วงของประกอบพิธีฮัจญ์พร้อมกันนี้ท่านก็ได้กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับการประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปี 2568 ฮิจเราะห์ศักราช 1446 โดยให้ความรู้และก็ข้อแนะนำสำคัญที่เกี่ยวกับแนวทางในการปฏิบัติในช่วงพิธีการต่างๆรวมไปถึงแนวทางในการปฏิบัติในการเดินทางกลับประเทศไทยด้วยโดยเฉพาะการเรื่องของการจัดกระเป๋าสัมภาระเพราะว่าหลายคนเนี่ยซื้อของเต็มแหละก็ต้องจัดกันให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นท่านก็ยังได้เน้นย้ำนะคะว่าการประกอบพิธีฮัจญ์อย่างถูกต้องและสมบูรณ์คือเป้าหมายสำคัญของผู้แสวงบุญทุกคนโดยขอให้ทุกคนตั้งใจรักษาระเบียบวินัยและก็ยึดมั่นในหลักศาสนาเพื่อให้ได้รับผลบุญอย่างเต็มที่ค่ะ
อืม ในโอกาสนี้นะคะฮุจญาตหลายคนก็ได้แสดงความปลาบปลื้มใจที่ได้พบกับท่านจุฬาราชมนตรีค่ะโดยกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าที่ประเทศไทยไม่เคยได้มีโอกาสพบท่านมาก่อนเลยนะคะครั้งนี้จึงถือเป็นความทรงจำที่มีคุณค่าอย่างยิ่งค่ะลองฟังเสียงแหล่ค่ะ
รู้สึกประทับใจที่ทางสบต.ได้เชิญจุฬาราชมนตรีมาให้โอวาทเกี่ยวกับการทำพิธีฮัจญ์ พวกตั้งแต่ผมที่อยู่ในประเทศไทย เริ่มมาไม่มีโอกาสได้พบกับนายจุฬาราชมนตรีแต่มาวันนี้ ได้พบกับจุฬาได้ฟังโอวาท ผมหวังว่าจะเอาโอวาทที่จากท่านจุฬาราชมนตรีครั้งนี้ ไปทำประกอบพิธีฮัจญ์ให้ดีที่สุดและให้ได้ ฮัจญีมับรุก
ดีใจมากได้ให้การต้อนรับกับท่าน ก็พูดเกี่ยวกับการทำฮัจญ์ที่ถูกต้อง หมายถึงว่าให้ทำฮัจญ์ตามหลัก อิสลาม โดยการทำฮัจญ์ตามท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมค่ะ